ถึงแล้วนะครับงาน Taiwan Expo 2023 ที่ BITEC บางนานะครับ เข้ามาในงานแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นไต้หวัน Healthcare Pavilion นะ ส่วนนี้จะเป็น อะไรนะฟิตเนส จากไต้หวัน ไปดูดูข้างหน้าเห็นมีคนเต็มเลย เขาคือใคร ก็จะเป็น Smart Vehicle Cockpit นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเทคโนโลยีต่างๆผลิตภัณฑ์ของที่มาจากประเทศไต้หวัน Electric Car อันนี้อะไรเอ่ย พัดลมนั่นเอง บริษัทผลิตพัดลมจากไต้หวัน เห็นไกลๆนั่นเป็น เครื่องชาร์จ รถนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ ไต้หวันtrade.com ผลิตภัณฑ์จากไต้หวัน น่ารัก ลิปบาล์ม โอ้สวยจัง King Craft Workshop
ต้องมาด้วยเหรอ Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but.